ผักกาดดอกบ้านเฮา อู้ เป็นตาเอาไปลวกกินกับป่นปลาแซ่บคักแน่แท้ เนี่ยจ้ะ ผักกาดดอกบ้านเฮาอะ อู้ งามบักคักเลยพุ้น อ่อนๆ เลยจ้ะ กำลังพอลวกกินดีเนาะเพื่อนๆ เนาะ เนี่ย ผักกาดดอกบ้านเฮา ผักกาดเขียวปีเนาะ อืม มึงดูจ้ะ ยอดเพิ่นนะ อัวอัว คันแม่นอั่นน้องๆ อั่นเก็บไปนี่ กำลังพอกินเลยเนาะจ้าเนาะ นี่ กินได้หมดทั้งต้นเลยนี่ อ่อนๆ นี่ มึงพุ้นจ้ะ เพิ่นกำลังสิขึ้นดอก ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเอา เอาไว้โดนกว่านี้มันสิแข็งเนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่กินได้เบิดทุกต้นเลยนี่ โอ้ย สองแปลงงามๆ เลยจ้ะ นี่ ใบอ่อนๆ เลย ผักกาดดอกบ้านเฮา เห็นแต่บ้านเฮาเนาะ ปลูกอยู่นำสาเนาะเพื่อนๆ เนาะ นำคูสาเนาะ ไปนาไปหดผักหดหยังนี่ อันนี้ก็ขึ้นมาดาดฟ้าก็ได้เบิ่งผักย้อนอยู่จ้ะ ผักกาดดอก ลวกกินกับป่น หรือไอ้นึ่งปลาเนาะเพื่อนๆ เนาะ นึ่งปลานาบ้านเฮาเนาะ เบิ่งแหน่ ยอดอ่อนๆ อัวๆ เลยนี่ อืม เนาะ คักแน่เพิ่นปลูกได้กินย้อนอยู่ อืม มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ สอยก็บ่แม่นสอยหยังเดะนี่ สอยแบบว่า จั่งใดล่ะ เฮาบ่ได้ใส่ไอ้อันนั้นแหม จักหยังดอกว่าบ่เป็นดอก อืม เว้าไปหลายมันสิผิด <laughs> เออจ้ะ มาเบิ่งผักนี่เฮา กำลังพอกินเลย โอ้ อันนี้ผักหยังบุนี่ นี่น่าสิเป็นหญ้าเนาะจ้าเนาะ หญ้าหยังบุ คันเพิ่นรู้จักกัน เพิ่นเอาไปรีวิวนี่ แตกล้านแตกแสนพู้นเดะนี่ บ่แม่นธรรมดาเดะนี่ หญ้า หญ้าดี หญ้ามีสรรพคุณ เพื่อนๆ ผู้เพิ่นรู้เพิ่นก็สิได้แนะนำวิธีถูกเนาะจ้าเนาะ มาฝั่งทางนี้ก็สิเป็นดอกผักสะแงะจ้ะ ดอกผักสะแงะน้องๆ ปลูกไว้เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้เนาะจ้า เดี๋ยวนี้เพิ่นแก่แล้ว เพิ่นเริ่มออกดอกแล้วจ้ะ แต่ว่าพี่ดาว่ามันงามเด้เพื่อนๆ เนาะ นี่ดอกขาวๆ งามๆ เลย ดอกผักสะแงะจ้ะ น้องปลูกไว้ ไว้ใส่แกงหน่อไม้พะนะ นี่งามงาม เป็นผักจ้ะ เป็นผัก ผักหลายอย่าง นี่จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นมะเขือม่วงเนาะ น้องเพิ่นปลูกไว้เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาชมผัก คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า